แพร่ข่าวออนไลน์สื่อออนไลน์ของคนแพร่ เจ้าตูบแสนซื่อตาละห้อยนอนเฝ้าศพเจ้าของทั้งคืน เมื่อเวลา เจ็ดนาฬิกาสิบนาทีวันที่ สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ร้อยตำรวจโทหญิงพรสุพัฒน์ นันตะ รองสารวัตรสอบสวน ทำหน้าที่พนักงานสอบสวนเวรสภ.เมืองแพร่จังหวัดแพร่ ได้รับแจ้งเหตุมีคนเสียชีวิตผิดธรรมชาติในห้างนาเหมืองซอย ยี่สิบ ตำบลทุ่งโฮ้ง อำเภอเมืองแพร่ ให้ตรวจสอบด้วย จึงประสานแพทย์เวรโรงพยาบาลแพร่ และร้อยตำรวจโทชัยชาญเทียมแสน สายตรวจตำบลทุ่งโฮ้งออกตรวจสอบตามเหตุรับแจ้ง พบว่าบริเวณเพิงพักไม่มีเลขที่ข้างเหมืองซอย ยี่สิบ บ้านร่องถ่าน หมู่ที่ สาม ตำบลทุ่งโฮ้ง อำเภอเมืองแพร่ จังหวัดแพร่ พบร่างนายวสันต์แววอุดม อายุ ห้าสิบห้า ปี ที่อยู่ตามบัตรประชาชนเลขที่ หกสิบเอ็ด หมู่ที่ สาม ตำบลทุ่งโฮ้ง อำเภอเมืองแพร่ จังหวัดแพร่ นอนเสียชีวิตข้างที่นอนในสภาพร่างกายเปลือยเปล่า มีสุนัขสีน้ำตาลที่เจ้าตัวเลี้ยงไว้นอนเฝ้าอยู่ด้วยสายตาละห้อย ไล่ก็ไม่หนีไปไหน จากการสอบถามนางทิพย์ราชาเนตรอายุ ห้าสิบแปด ปี เจ้าของร้านชำ เลขที่ หกสิบหก หมู่ที่ สาม ตำบลทุ่งโฮ้ง ที่มีร้านค้าตรงข้ามกับเพิงพัก และเป็นลูกพี่ลูกน้องกับคนตายให้การว่า ตามปกติคนตายจะออกจากบ้านทุกวันตอนเช้า และจะเข้ามานอนพักในเพิงนี้ตอนดึก เพราะจะออกไปดื่มเหล้าแต่เช้า วันนี้ตนเห็นว่านายวสันต์ยังไม่ตื่นจึงได้เดินไปเรียกก็ไม่มีเสียงตอบ จึงไปบอกญาติอีกคนมาเรียกพบว่าเสียชีวิตแล้ว ทางด้านนายชาญแววอุดมอายุ ห้าสิบเจ็ด ปี พี่ชายผู้ตายเผยว่า น้องชายดื่มเหล้าหนักจึงได้มาสร้างเพิงพักให้นอนบริเวณนี้ และเมื่อเมาก็จะนอนครางตลอดทั้งคืนเช้าวันนี้ตอนประมาณตีห้ายังมีเพื่อนบ้านที่ตื่นมาบริเวณนี้ ยังได้ยินเสียงครางฮือๆของน้องชายอยู่ ไม่คาดคิดว่าพอตกสายๆจะมีคนมาพบเป็นศพสำหรับสุนัขที่นอนเฝ้าจะคอยติดตามน้องชายตลอดไม่ว่าจะไปดื่มเหล้าที่ไหน ขนาดน้องตายแล้วเจ้าตูบยังนอนเฝ้าไม่หนีห่างไปไหนเลยจากการตรวจสอบที่เกิดเหตุพบรองเท้าหนึ่งคู่ของผู้ตายอยู่กลางถนน คาดว่าก่อนเสียชีวิตอาจจะลุกมาฉี่บริเวณเพิงพัก ไม่มีร่องรอยการต่อสู้ มีรถจักรยานคู่กายจอดพิงเสาอยู่หนึ่งคัน จึงได้ทำการตรวจหาโควิด สิบเก้า แต่ไม่พบ ส่วนสาเหตุคาดว่าน่าจะเสียชีวิตจากโรคประจำตัว เพราะผู้ตายดื่มสุราหนัก ประกอบกับอากาศเมื่อวานร้อนมาก จึงทำให้โรคกำเริบ เมื่อญาติไม่ติดใจการตาย จึงให้ญาตินำศพไปบำเพ็ญกุศลตามประเพณีต่อไปค่ะ
หมามันที่ได้เรื่องหมามัน คนมันไหนมันมันตัวหามาได้
อืม อืมก็คือนอนกินนอนอย่างก็อยู่กันเตกันนี่
เจ้าหมามาให้นอนด้วยกันนั่นน่ะ
อันนี้ คนตายนี่หมาก็นอนเฝ้ากันเนาะ
เจ้าก็นอนเฝ้าเขาน่ะ
ตาแป๊วเลยนะ
นั่นน่ะ ไอ้ไรมันมันแหละ แหล่หอกระต่ายแหล่หอ
ห้าโมงเช้านี่
มามาชี้ เย็นไปแล้ว เอาหลังลูกไม้หลังฟัง
นอนคว่ำเลยแหละ นอนคว่ำ นอนคว่ำเลยวะ มีหมาเนี่ย แล้วไล่ออกกันเนาะ ไล่ก็ไล่ไล่ไล่ไป แต่มันบอก เนี่ยเขาเนี่ยเลย มุดเข้าไปจริงๆแล้ว มันคนหลายอย่างเงี้ย ปีเข้าไปอยู่ตรงไหนไปไปอยู่ตรงไหน มัน
ดีๆล่าสุดเมื่อไหร่ที่ยังเดินได้คุยได้นี่
เช้านี่ไงเขา
เมื่อเช้ายังเดินได้อีกเหรอ
เช้านี่มันเสียงมันค้าง
ค้างมันนอนค้าง
ค้างเนี่ยเมื่อคืนหมดละแล้วก็
อ้าวตกลงเมื่อไหร่
ตอนห้าโมงนี่ห้าโมงนี่มันยังค้างอยู่
ห้าโมงนี่คือตีห้า
ครับ
ตีห้าเจ้านี่เนาะ
ลุกมานั่งนี่ค้าง
ที่เดินได้เอาที่เดินได้
มันเดินแหละมันนอนอยู่นี่แหละ
ที่เดินจากโรคประจำตัวสักอย่างนึงนั่นแหละ แต่ก็อย่างว่าว่าบอกช้าๆจะบอกไม่ได้ ไม่อยากจะ
โอกาสนะครับเทศบาลเทศกาล ในโอกาสเทศกาลปีใหม่สงกรานต์นะครับ ปีนี้ก็ถือว่ามีความอบอุ่นมากถึงแม้ว่าจะมีภาวะโควิดนะมีภาวะเศรษฐกิจที่ตกต่ำมาหลายปีนะครับก็ ขอให้มันพ้นไปนะปีใหม่ ก็น่าจะมีการเลือกตั้งใหม่นะครับก็ ขอบคุณทุกท่านที่ให้การสนับสนุนพรรคเพื่อไทยนะครับก็ต้องบอกว่านโยบายของพรรคเพื่อไทยที่จะประกาศ ในการแก้ไขปัญหาฟื้นฟูเศรษฐกิจในครั้งที่ถึงนี้นะครับ ผมมั่นใจว่าจะเข้ามาแก้ไขปัญหาให้กับพวกเราได้อย่างแน่นอน รายได้ที่หายไป ราคาสินค้าเกษตรตกต่ำ นะครับหรือเศรษฐกิจที่ไม่ดีนะครับเราจะพลิกฟื้นให้กลับคืนสู่ปกติดีกว่าเดิมให้ได้นะครับอันนี้ก็คือสิ่งที่พรรคเพื่อไทยยืนยันกับพวกเราว่าจะดำเนินการแก้ไขปัญหาให้กับพวกเราทุกคนนะครับปีใหม่นี้ก็ขอเป็นปีใหม่ของความสำเร็จ ขอให้ปีใหม่ ที่ทำให้เกิดความรุ่งเรืองกับพวกเราทุกคนเป็นปีใหม่ที่เป็นมงคล นะครับใครจะทำมาค้าขายก็เขาเรียกว่าให้ฮิตมาค้าขึ้นมีเงินมีทองไหลมาเทมาให้ประสบความสำเร็จในสิ่งที่มุ่งหวังตั้งใจไว้ทุกๆประการนะครับ